สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อ มาช่วยกันอุดหนุนหน่อยแล้ว แม่ค้าคนยาก โอ้ย ใจจะขาดให้ได้เลยวันนี้ ทั้งร้อนทั้งฝนทั้งแฉะ เนี่ย ยื่นจัดการขนมาไว้ในโรงฝนตกโอ้โห เนี่ยดูสิน่ะ พี่ชื่นจะขายได้ไหมเนาะมาช่วยกันลุ้นหน่อยเร็ว เนี่ย ลูกใหญ่นี้ว่าจะเอา ไม่รู้จะขายเท่าไหร่เนี่ย มีคนมาเหมาหน่อยเต๊อะ มะพร้าววันนี้มะพร้าว พี่ชื่นยังไม่ได้เดินไปไหนเลยยืนอยู่สามต้น ยืนอยู่สามต้นนี้มะพร้าวร้อยกว่าอีกวันเนี้ย สงสัยพี่ชื่นไม่ไม่ทันแล้วเดี๋ยววันนี้เหนื่อยมากเลยมันเหนื่อยเพราะอะไรเพราะฝนตกใช่ไหม เดี๋ยวเราก็หลบฝนเดี๋ยวเราก็หลบฝนนะ เนี่ยกล้วยพี่ชื่นก็ว่าจะเอาไปอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้เข้าไปดูในสวน กล้วยสุกนกกิน แล้วอันนี้ก็เพี้ยอันเนี้ยถ้าเราไม่ตัดนะคะเนี่ยถ้าเราไม่ตัดมันจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยพี่ชื่นก็เลยตัดมาก่อนแต่แต่กล้วยเขาก็แก่แล้วแต่มันมันไม่ได้ว่าแก่ว่าสุกบนต้นใช่ไหมคะถ้าสุกบนต้นแล้วมันก็จะสวยงาม จะได้เนี่ย นี่ก็สุกสุก มะพร้าวร้อยกว่าวันนี้โอ้โหไม่รู้ไม่รู้จะขายหมดหรือเปล่านี่พี่ชื่นตัดใจเดินหนีออกมาเลย เพราะว่าถ้าขืนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนั่น ถ้าขืนอยู่ต้อง ต้องกระชากลงมาอีก เอามันจะเอาบันไดไปปีนต้นต่ำๆก็ กลัวจะแบบจะช้ากว่าเราจะ เอาเชือกผูกลงอะไรบางทีเราก็ ถ้าต้นต่ำๆเราก็จะจะดึงลงมาเลยใช่ไหมเราก็จะถือลงมากับบันไดเลยแล้วก็โอ้โหมือก็ไม่ดีแล้วตัวนี้ มือแทบจะไม่กำมีดอีกแล้ว เนี่ยในถุงนี้พี่ชื่นจะเอาไปอย่างเงี้ยในถุงอะ ในถุงจะเอาไปอย่างเงี้ยสีนวลไปสีนวลไปเดี๋ยวยายตี ไอ้ ไอ้เจ้าหมามันก็จะมา อยู่กับเรานี่พี่ชื่นอยู่ในโรงรถเนี่ยฝนตก ฝนตกฟ้าเฟ้อมากันใหญ่แล้ว แล้วก็ ต้อง ต้องต้องไอจะถอยรถออกไปว่าโอ้โหขี้นกเต็มเลยไม่ได้ ไม่ได้เอาผ้าคลุมขี้นกนี่เพื่อนๆถ้าขี้นกนี่ล้างไม่ออกนะแล้วมันจะเป็นด่างเป็นอะไรเลย เซ็งมากเลยหน้าฝนนี่แบบจะดูไม่ได้กันเลยล่ะ ดูมะพร้าวพี่ชื่นนะวันนี้ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ลูกมันเลอะไอเนี่ยแบบนี้สามพันเนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ย วันนี้พี่ชื่นกินมะพร้าวไปห้าลูกแล้วดีดแล้วดีดน้ำมะพร้าวแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย ตั้งแต่เช้ากิน กินขนมปังไปแถวหนึ่งแถวหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะกาแฟกินไปสองรอบ กินน้ำมะพร้าวไปห้าลูก กินกล้วยไปอีก <laughs> กินกล้วยไป ไปครึ่งหวีอ่ะครึ่งหวีก็ เยอะอ่ะ แปดลูกได้มั้งลูกใหญ่ๆอ่ะโอ้โห เสด็จเลยวันนี้กิน กินดูแบบ เนี่ยมะพร้าวลูกสวยๆมะพร้าวสามพันก็จะลูกใหญ่สวยอย่างเงี้ย กล้วยก็ กะว่าจะยกไปทั้งคืนเดี๋ยวว่าจะไปแต่เช้าจะไปจอง คิวรถเข้าใกล้ๆให้ได้ไม่รู้จะเช้าหรือเปล่าแต่ว่าพี่ชื่นไม่ไหวแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะอาบน้ำนอนก่อนนะ กะว่าจะ ถึงสักนอนสักสี่ห้าทุ่มก็ลุกขึ้นมาฝานมะพร้าวแต่พอดีฝนมันตกด้วยนะ ทั้งฝนทั้งฟ้าขึ้นกันขึ้นกัน ฝนเหมือนฝนตกอยู่ทั้งแถวอะไรท่าเรือบ้านหมออะไรเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ เวลาบทมันจะมาเดี๋ยวมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวกันเลยนะ หัวปีนี่ก็อ่อนอ่อนหัวปีนี้เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่าเนี่ยลาบหัวปีนะโอ้โหวางช้อนไม่ลงเลยล่ะถ้าลาบหัวปีนะ อร่อยมากหัวปียำปลากระป๋องอย่างเงี้ยนะหัวปีต้มข่าไก่อย่างเงี้ยโอ้ แกงหัวปีใส่ซี่โครงหมูอ่อนนะแกงป่านะคะเพื่อนๆใส่ใบกะเพราแล้วเราตำเครื่องแกงเองนะเครื่องแกงเราตำเครื่องเครื่องแกงสดเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเอาพริกแห้งนะคะเราตำแบบหยาบๆอ่ะตำแบบไม่ค่อยตั้งใจอย่างนั้นนะโอ้โหนะให้เผ็ด แล้วก็ใส่หัวหัวปีหั่นฝอยให้ดีนะแล้วใส่กะเพราป่าใส่ เครื่องสมุนไพรเยอะๆนะโอ้ยอร่อย อร่อยเหาะ ค่ะพี่ชื่นถ่ายให้ดูนะว่าเอ๊ะใครคิดถึงกันบ้างเนาะพี่ชื่นแกหายแกไปไหนเนาะบอกว่า <laughs> ร้านรวงโดนยึดไปหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเนี่ยมันแบบมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยจนแบบพี่ชื่นไปเล่นขายตอนที่โควิดระบาดหนักๆเนี่ยตอนนั้นแบบ พี่ชื่นเล่นเร่งขายเยอะเลยนะรู้ตัวเลยแล้วก็บางทีก็เอามะพร้าวไปส่งเขาเวลาเขาสั่งกันทีละร้อยสองร้อยพี่ชื่นก็ขับรถไปส่งเขาใกล้ๆงั้นแบบ รู้สึกว่าเราขยันเกินเหตุนะนึกออกไหม พอถึงเวลามันน็อกไปเลย น็อกไปเลยแล้วมือพี่ชื่นเริ่มไม่กำอีกแล้วเนี่ย แบบมันวันนี้ทำงานทั้งวันไม่ได้หยุดเลยทำงานทั้งวันแต่ก็มีหยุดตอนเช้ามั่งหยุดนั่งกินกาแฟ นะแล้วพอเข้าไปในสวนก็โอ้กล้วยก็สุกก็หักพอตัดกล้วยแต่เราก็ต้องตัดต้นกล้วยมันทิ้งอีกโอ้โหมันจะเสียเวลาเราก็ไม่อยากจะ ทำงานทิ้งๆขว้างๆเนาะ ค่ะพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะคิดถึงคิดถึง คิดถึงกันบ้างไหมเนี่ยกล้วยพี่ชื่นนะน่าเอ็นดูจะตายเนี่ยเนาะ พรุ่งนี้ภาวนาให้พี่ชื่นขายดีๆหน่อยนะคะมาเลยจ้ามะพร้าวลูกก็สิบบาทแล้วสามพันก็สิบบาทแปดริ้วก็สิบบาทจ้า ชิมก่อนได้เลย ไม่อร่อยไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายตังค์ ถ้าซื้อไปแล้วไม่ไม่ไม่ดีไม่อะไร ยินดีคืนเงิน ทุกบาททุกสตางค์ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์พี่ชื่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ คิดถึงคิดถึงสวัสดีเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ